พี่โจ๊ก เอาเงินมาให้ฉันหน่อยสี่ห้าหมื่นฉันต้องการใช้เงินอะ
แกจะเอาเงินเยอะขนาดนั้นไปทำอะไรอ่ะ
เฮินหน้าพี่ไม่ต้องรู้หรอก เอามาให้ฉันหน่อยเร็ว
ตกลงแกจะเอาเงินไปทำอะไรกันแน่เนี่ยทำไมถึงดูรีบร้อนจังเลย
ก็เพื่อนฉันอะเขามีธุรกิจที่สามารถทำเงินได้มาแนะนำให้ฉันอะแล้วนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วด้วย ฉันก็ต้องพาพวกเขาไปเลี้ยงข้าวหน่อยปะ
เออเออก็ได้งั้นรอนี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้
อย่าให้นะพี่โจ๊ก เพราะจากที่ฉันฟังแล้วเนี่ยเพื่อนพัดพวกนั้นอ่ะมันก็แค่เพื่อนจอมปลอมเท่านั้นแหละ
นี่พี่สินอย่ามาว่าเพื่อนฉันแบบนี้นะ เวลาพวกเขามีอะไรดีอ่ะเขาก็นึกถึงฉันตลอด ฉันว่านะ พี่คงไม่อยากให้ฉันได้ดีเหมือนพวกพี่มากกว่า
ถ้าแกไม่เชื่องั้นเรามาลองพิสูจน์กันดูไหมว่าเพื่อนที่แกคบอยู่พวกนี้เป็นคนยังไง ถ้าเกิดแกเดือดร้อนขึ้นมาจะมีใครยื่นมือมาช่วยแกหรือเปล่า
ยังไงเพื่อนของฉันน่ะก็ดีกว่าเพื่อนพี่แน่นอน
ได้งั้นเรามาลองดูกันว่าใครจะสามารถยืมเงินได้ก่อนถ้าแกสามารถยืมได้อะฉันเพิ่มให้แกอีกห้าหมื่นเป็นหนึ่งแสนเลย
ได้ ลองก็ลองดิ ยังไงเพื่อนฉันน่ะก็ช่วยฉันแน่นอน
พอได้แล้วนะ ทำไมเธอสองคนต้องอยากเอาชนะกันขนาดนั้นด้วย พัดรอเนี่ยแหละเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้
หยุดเลยนะพี่โจ๊ก วันนี้ฉันจะสอนพัดเองว่าอะไรคือเพื่อนแท้โทรเลยสิ
ฮัลโหลอีนิว คือตอนนี้ฉันเดือดร้อนต้องการใช้เงินด่วนอะแกช่วยโอนมาให้ฉันสักหมื่นหนึ่งสิ
นี่แกล้อเล่นหรือเปล่าพัดเงินตั้งหมื่นหนึ่งอ่ะฉันมีให้แกยืมที่ไหนกันเล่าไม่มีหรอก
ฮัลโหลเบนซ์คือตอนนี้ฉันเดือดร้อนต้องการใช้เงินอะแกโอนเงินมาให้ฉันหมื่นหนึ่งสิ
หมื่นหนึ่งเลยเหรอ ฉันไม่มีหรอก
งั้นห้าพันก็ได้
ห้าพันก็ไม่มี นี่พัด ถ้าแกจะโทรคุยเรื่องอื่นอะนะ ได้นะเว้ย แต่ถ้าจะคุยเรื่องเงินอะฉันไม่มี
ฮัลโหลอุ้ม ฉันขอยืมแกสักห้าเออพันหนึ่งสิ ฮัลโหล ฮัลโหล พี่ไม่ต้องมาหัวเราะเยาะฉันเลยนะ พี่เองก็คงยืมไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
ฮัลโหลเมย์คือฉันเดือดร้อนเรื่องเงินน่ะฉันขอยืมเงินแกสักหมื่นหนึ่งสิ
ได้สิ แกมาเอาที่บ้านได้เลยนะ เดี๋ยวฉันเตรียมไว้ให้
ขอบใจมากนะเมย์ ปะเดี๋ยวฉันพาแกไปดูว่าเพื่อนแท้เป็นยังไง
ไปก็ไปดิ
เมย์เมย์
เอาซินมาแล้วเหรอ อันนี้สองหมื่นกันไว้นะเผื่อไม่พอ
โอ้ยเมย์แค่หมื่นเดียวก็พอแล้ว
ไม่เป็นไร ก็ฉันบอกว่ากันไว้ไง
ขอบคุณมากนะเมย์เดี๋ยวอีกสองสามวันฉันเอามาคืนให้นะ
อืม
อันนี้ของฝาก
ขอบใจแกมากเลยนะ
งั้นฉันไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
ทีนี้แกรู้หรือยังว่าแบบไหนคือเพื่อนแท้แบบไหนคือเพื่อนจอมปลอม เพื่อนแท้คือเพื่อนที่คอยช่วยเหลือแกในตอนที่แกลำบาก ส่วนเพื่อนที่มันคอยเอออเห็นดีเห็นชอบไปกับแกสักทุกเรื่องแต่พอแกเดือดร้อนก็กลับหายหัวมันก็แค่เพื่อนจอมปลอมมาแหละ อ่ะนี่เงินหนึ่งแสนแกก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะว่าแกจะเอาไปทำอะไร